สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน Facebook เพจหมอแลบแพนด้าของนักเทคนิคการแพทย์ภาคภูมิเดชหัสดิน ได้โพสต์ภาพจาก Twitter รายหนึ่งที่ได้แชร์ความเดือดร้อนจากเด็กนักเรียนแก๊งตบเข็มเข้ามามั่วสุมในบริเวณคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Twitter ดังกล่าวระบุข้อความว่าคณะสัตวแพทย์จุฬามีปัญหาคนนอกกับนักเรียนเข้ามามั่วสุมสูบบุหรี่ส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนมาประมาณสามเดือนแล้ว นิสิตกับบุคลากรต้องแบกรับความรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งที่อยู่ในเขตสถานศึกษาช่วยกันกระจายข้อมูลหน่อยค่ะว่าบุคคลเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนให้สังคม และทางเพจหมอแลบแพนด้าได้โพสต์ข้อความวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเพื่อความปลอดภัยของทั้งนิสิตและเจ้าหน้าที่ระบุว่าแฟนเพจแจ้งเข้ามาว่ามีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งชอบเข้ามามั่วสุมดูดบุหรี่และส่งเสียงในคณะสัตวแพทย์จุฬาทำให้นิสิตและเจ้าหน้าที่รู้สึกไม่ปลอดภัย และถ้าใครตามข่าวเรื่องแก๊งตบเข็มมันมีรูปใน ไอ จี Story รูปหนึ่งที่แก๊งตบเข็มนั่งรวมตัวกันอยู่จะพบว่าม้าหินอ่อนที่เห็นในรูป ไอ จี คือม้าหินอ่อนของคณะสัตวแพทย์นั่นเอง วอนผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบด้วยครับ